ขอเสียงปรบมือให้คุณเต้ยพงศกรครับและประสบการณ์การวิ่งโตเกียวมาราธอนของเขาเรามาฟังกันสดๆว่าเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเป็นงานวิ่งในฝันเลยไหมงานนี้
ครับ ครับ โอ้ ในฝันเลยครับ มันเป็นรายการ major ที่ผมอยากไปมากที่สุดที่หนึ่งในหกเลยนะ โตเกียวเพราะมันเป็นแถบเอเชีย
ครับ
จริงแล้วผมอยากไปให้ครบทุกหกสนามเลย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทาง ASICS ไว้ก่อนเลยครับ
<laughs> นี่ถือว่าเป็นงานแรกของเมเจอร์เลยไหม
ครับเป็นงานแรกเลยครับ
ที่ที่ได้ไป
เป็นงานแรกเลยแต่จริงๆแล้วไปวิ่งที่ญี่ปุ่นก็เคยไปวิ่งมาแล้วสองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สาม
งานแรกเลย ทำมาบ้างแล้ว แต่นี่คืองานที่ใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ครับ งานใหญ่ที่สุดเลยไปวิ่งรายการ major รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่วิ่งจบ
ครับ
เพราะว่าฝนตกด้วย
อ๋อ
อากาศหนาวด้วย
ช่วงช่วงเดือนที่วิ่งนี่คือเดือนไหนมกราหรือว่า
ครับ เอ่อมีนาครับ มีนามีนา
มีนาใช่ไหม
ต้นมีนา
ก็ยังเย็นมากๆอยู่
ยังเย็นมากๆครับ
อ่าก่อนไปต้องเตรียมตัวยังไงครับคุณเต้ย
บวก ก่อนไปเหรอครับเอ่อผมต้องบอกก่อนเลยว่า ก่อนที่จะมาร่วมโปรเจกต์นี้นะครับรองเท้า METARIDE เขาให้ผมมาใส่ล่วงหน้าก่อน สาม เดือน โดยการปิดเป็นความลับไว้ แล้วก็
ครับ
มีนักวิ่งที่เขาคัดมา สิบ คนใช่ไหมประมาณ สิบ คนนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ train กับเทรนเนอร์เชฟวี่เป็นการส่วนตัว
ครับ
train เรื่องรองเท้า
อ่า
คุณรู้สึกยังไงเขาสัมภาษณ์เราตลอดเวลาเลย คือเขาเก็บข้อมูลไปในตัวด้วย แล้วเขาก็ให้โปรแกรมเราในการฝึกซ้อมวิ่งมาราธอนการที่จะให้เราบรรลุเป้าหมายเราในการวิ่งมาราธอนครั้งนี้ด้วย
ครับ แสดงว่าฝึกซ้อมถึงสามเดือนก่อนไปวิ่งนะฮะฝึกซ้อมอย่างไรบ้างอะอย่างอย่างเช่นวันหนึ่งวิ่งสักประมาณกี่โล
สามเดือน สามเดือน เอ่อเขาก็จะมีตารางให้ครับ เราต้องส่งตารางเราไปให้เขาด้วยเพื่อที่จะ
อ่าฮะ
match กับตารางวิ่งที่เขาจะจัดให้เรา
อืม
ว่าวันนี้วิ่ง ห้า โลนะ easy วันนี้วิ่ง สิบ นะ วันนี้วิ่ง interval นะ อะไรแบบนี้ไป
ก็จะจัดให้
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของสภาพอากาศที่เขาบอกว่าหนาวฝนตกเราต้องเราเตรียมตัวได้ไหมสำหรับพวกนี้
โอ้ ตอนแรกผมกลัวมากๆเลยครับ คือแบบมันเย็นมากๆ ทั้งเย็น ทั้งแบบเราจะเป็นตะคริวไหม จะปวดฉี่เข้าห้องน้ำบ่อยไหม
อ่าฮะ
แต่ว่าเชวี่เขาให้สอนเขาให้คำสอนผมนะเขาบอกว่าคุณไม่สามารถคุมธรรมชาติได้
ครับ
คุณจะไปสั่งให้แบบฝนหยุดตกได้ไหม สั่งไม่ได้แน่นอน
ครับ
สิ่งที่เราทำได้คือเราต้อง enjoy ไปกับมัน ต้องสนุกไปกับการวิ่ง แล้วการวิ่งมันจะมอบความสุขให้กับเรา เราก็จะวิ่งอย่างมีความสุขครับ
อ่าขอให้มีความสุขไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
จังหวะที่ยืนอยู่ที่ start line ความรู้สึกเป็นยังไง
ครับ โอ้เปียกไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
<laughs> ใช่กันทุกคน
เท้าก็เปียก เปียกแบบโอ้โหชาไปหมดแล้ว เมื่อไหร่จะได้วิ่ง อยากอยากวิ่งมาก แล้วเขาแบบปล่อยพอปล่อยตัวปั๊บ โอ้โห เริ่มเลยคึกคืน ความคึกคืน เสียงบรรยากาศทุกอย่างมันพาไปหมดเลย
หายหนาวเลย
หายหนาวเลยครับ จากเสื้อผ้าสามชั้นก็ถอดไปหมดเลย เหลือชั้นเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับ
<laughs> เอาเหรอ นี่แล้วเข้า finish line ความรู้สึก
เข้า finish line ความรู้สึกเหรอครับ คือแบบโห มันทรมานมากเลยนะ มันทรมานช่วงเหมือนเราต้องแข่งกับตัวเอง แข่งที่จะเอาชนะตัวเองเพราะมันมีมารจริงๆนะพี่แมทธิวมันจะมีมารมาบอกตัวหนึ่งมันแบบมารขาวแล้วก็ตัวหนึ่งมารดำว่าแบบหยุดนะหยุดนะ
ครับ พอแล้วไม่ไหวแล้ว
พอได้แล้วหยุดวิ่งเดินเถอะอะไรเงี้ยไปรับของกินข้างทางดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มารขาวก็จะแบบเฮ้ยเราต้องสู้เราต้องชนะให้ได้อ่าแล้วเราก็ชนะมาได้และยิ่งกิโลสุดท้ายมันจะเป็นแบบขึ้นเนินด้วย
<laughs> อ่า คุย ครับผม อ๋อเหรอ
ขึ้นเนินซึมๆเล็กๆโหทรมานมากเลย
เพิ่มความยาก
เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้รองเท้านี้ช่วยครับ
<laughs> ใช่ไหม
บอกเลยนะว่าประมาณกิโลที่สามสิบกว่าที่ผมหมดแรงไปอ่ะผมแอบลงส้นเท้าด้วยเวลาวิ่ง
อ่าฮะอ่าฮะเวลาเหนื่อยๆมันจะมีนะมันจะเป็น
เหมือนมันจะแบบ ใช่มันจะเหนื่อยมันจะแบบลงส้นเท้าแล้วมันจะแบบเสริมแรงไปด้านหน้าเหมือนแบบมันผลักเราไปด้านหน้าทำให้เราแบบมีพละกำลังมากขึ้น
heel strike นี่
ใช่
จบได้แน่นอนเวลาเท่าไหร่ครับเวลาเท่าไหร่
เอ่อสามชั่วโมงห้าสิบแปดกับอีกยี่สิบเก้าวิครับ
โอ้โห sub สี่
ใช่ครับ
สุดยอดนะฮะขอเสียงปรบมือให้คุณเต้ยด้วยนะฮะ sub สี่ไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแฉะขนาดนั้นนี่ไม่ง่ายเลยถามหน่อยมีการแวะฉี่ไหมมีไหม
ไม่ครับไม่
ไม่ไม่หยุดใช่ไหมกลัวเสียเวลา
ไม่ไม่หยุดไม่หยุดครับแต่ว่าหมอเมย์ให้ให้คำแนะนำนะหมอเมย์บอกว่าถ้าฝนตกเยอะๆฉี่ไปเลย
อืม ฉี่ไปเลย
ไม่มีใครรู้หรอกปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยไม่มีใครรู้เราก็จะ
<laughs> แล้วมีเหรอแล้วมีเหรอ
หมอเมย์บอกถ้าตกหนักๆนะแต่ถ้าตกไม่หนักก็จะเห็นเหลืองๆ <laughs> แต่เราไม่ฉี่ไม่ฉี่ไม่ฉี่ครับ
ไม่กล้าไม่กล้ากลัวรองเท้ากลัวรองเท้าพัง
เราวาง กลัวรองเท้าพังรักรองเท้ารักรองเท้ามากเลยนะพี่แมทธิวนี่ผมสักชื่อเลยนะ ที บี เค เนี่ย
คู่คู่นี้เลยป่ะที่ที่ใส่วิ่ง
ใช่คู่นี้เลยครับ
นี่ยังดูใหม่อยู่นะฮะ
คู่นี้เลยครับใช่ครับรักษามากเสร็จปุ๊บซักเลย
นี่
อย่างดี
ซักอย่างดีนะ
<laughs> ซักเองด้วยไม่ให้ใครซักให้
ซักอย่างมือซักมือ
ห่วง ครับ
สำหรับคนที่กำลังจะไปวิ่งมาราธอนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนมีคำแนะนำอะไรบ้างครับคุณเต้ย
ครับ เอ่ออยากให้ลองออกไปวิ่งครับอยากให้มาออกกำลังกายแรกๆเริ่มจากการเดินก่อนดีกว่าผมบอกว่าอยากให้ทุกคนแบบมาออกกำลังกายเพื่อที่จะซื้อสุขภาพเราตั้งแต่วันนี้เราจะได้ไม่ต้องไปในภายภาคหน้าสุขภาพเราจะได้ไม่ต้องไปเสียไปพังในตอนนั้น
ครับ
อยากจะให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายแล้วก็เริ่มตั้งแต่ห้ากิโลสิบกิโล
ครับ
แล้วมันจะเริ่มแบบอยากจะชนะตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะอยากพัฒนาไปเรื่อยๆจริงๆอย่างผมเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่สิบกิโลเลย
ครับ
เราก็แบบเฮ้ยโหเห็นคนนู้นทำเวลาได้ดีเราก็แบบเฮ้ยแข่งกับตัวเองอยากเอาชนะเวลาตัวเองทำให้ตัวเองแบบเวลาดีขึ้น
อ่า
พอสิบกิโลเราถึงเป้าหมายของเราละเริ่มอยากเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบเอ็ดโล
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
แสดงว่าไม่เคยคิดจะวิ่งมาราธอนแต่แรกเลย
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
อ่าฮะ
พอได้มาวิ่งมันช่วยเรื่องของการสมาธิ
อือหือ
เรื่องโฟกัสทำให้เราได้อยู่กับตัวเองรู้จักร่างกายตัวเองซึ่งมันมีผลกับอาชีพผมด้วยนะ
อือหือ
อาชีพนักแสดงมันต้องรู้จักร่างกายตัวเองแล้วก็รู้จักมีสมาธิโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ช่วยได้แน่นอนฮะ
ช่วยได้แน่นอนครับ
สุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้คุณเต้ยอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากคุณเต้ยแล้วยังมีนักกีฬานะฮะผู้ที่รักกีฬาและการวิ่งนะฮะมาอยู่กับเราขอเสียงปรบมือให้อีกสามท่านครับคุณนักศักดาธรคุณนุ่นอัจฉรีและคุณโยยศวดี สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ ฟิตฟิตทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกครับ ถามเลยดีกว่าครับ คุณนัทและคุณโยครับ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ Grand Opening นะฮะ Official Launch ของ ASICS METARIDE คุณนัทครับ
ผมก่อนนะครับ
คุณก่อนเลย
<laughs> จริงๆผมแอบไปใส่วิ่งมาแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็คือตั้งแต่ตอนแรกอะเห็นเต้ยใส่ไปวิ่งงานเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
ก็รู้สึกเฮ้ยมันสวยมาก
มันคืออะไร
ยังบอกเต้ยไปเมนอยู่เลยว่าอยากได้มากอะไรเงี้ยครับแล้วพอก็เลยรีบไปถอยมาจากที่ร้านเลย
จริงเปล่า จัดเลย
แล้วก็เอาไปใส่มาแล้ว แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับตัวนี้คือเอิ่มอย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นนะครับ พื้นมันจะโค้งๆใช่ไหมครับ
ครับ
เวลาเราวิ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเหมือนวิ่งแล้วก็ตกตกตก แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่คนลืมทำคือจริงๆวิ่งมันต้องเหมือนดันตัวไปข้างหน้าด้วยครับ แต่ไอ้รองเท้าเนี่ยด้วยสรีระของมันอ่ะ มันจะทำให้การดันตัวไปข้างหน้าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
โดยเราไม่ต้องเปลี่ยนท่าวิ่งตัวเองเลย
อืม โดยโดยที่อาจจะเปลี่ยนนิดเดียวน้อยกว่ารองเท้าวิ่งอื่นๆ
นี่
จะช่วยช่วยมันจะมีเทคโนโลยีที่มันเรียก propel อะครับ
ครับ
propel ไปข้างหน้า propel คือคือเหมือนดันตัวไปข้างหน้า
จริงๆแล้วก็เหมือนกันผมสวมใส่ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันมันอยากจะพุ่งไปข้างหน้าทันทีเลยแหละ ขนาดไม่ได้วิ่งนะ แค่ยืนเฉยๆก็ก็พุ่งแล้วแหละ
ลงไปเลยไหมครับ
วิ่งวิ่งกลับบ้านเลยคุณโยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าโยอาจจะแตกต่างนิดนึงนะคะ คือตัวเราเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมักชอบเกิดอาการบาดเจ็บ เพราะว่าเนื่องจากขามันเล็กมากอะนะ แล้วก็กระดูกหน้าแข้งเล็ก โยเคยเกิดกระดูกหน้าแข้งร้าวมาแล้ว คราวนี้เนี่ยเราใส่รองเท้ามาก็เยอะ แต่ตัวนี้เนี่ยที่ใส่อย่างแรกที่รู้สึกคือเวลามันเหมือน soft landing คือทุกครั้งที่วิ่งโยลองมาจนถึง สิบหก กิโลเลยนะคะ แล้วก็อย่างอย่างที่บอกจริงว่าพอเลย สิบ โลไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเบาขึ้น เราใช้แรงได้น้อยลง
ครับ
แต่ที่มันแบบรู้สึกว่าถูกใจที่สุดคือทุกครั้งที่วิ่งโยไม่เคยเกิดความรู้สึกว่าบาดเจ็บ คือจริงๆไม่ว่าจะใส่อะไรก็ตามโยจะต้องเจ็บหน้าแข้ง
ครับ
เล็กๆน้อยๆจนเจ็บไปถึงมาก แต่ครั้งนี้คือใส่มาแล้วทั้งหมดเนี่ยหกครั้งไม่เคยเจ็บเลย
ไม่เจ็บสักครั้งหนึ่ง
ไม่เจ็บเลยเลยคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่โยมองหามานาน
สุดยอดมากๆนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าใส่แล้วสบายใจ
ใช่สบายใจสบายตัว
นี่คุณนุ่นล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ METARIDE
ค่ะก็ปกติเนี่ยจะใส่รองเท้าที่มีลักษณะบางตลอดค่ะครั้งแรกที่สวมใส่คือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะรองเท้าเนี่ยมันมันหนามันอาจจะนุ่มเกินไปแล้วทำให้แบบวิ่งแล้วอาจจะไม่สนุกแต่พอมาใส่จริงรู้สึกว่ามันค่อนข้างเด้งแล้วก็
ครับ
support ดีพอเวลาวิ่งเนี่ยมันเลยรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันมันคล้ายรองเท้าที่เราใส่คือมันให้ความรู้สึกเด้งแล้วก็วิ่งแล้วก็ไปข้างหน้าไอ้ความรู้สึกไปข้างหน้าเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะพอก้าวไปเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ติดลงส้น
อ้าวนี่
อ่า <laughs> แต่ทีเนี้ย <laughs> ค่ะ
เป็นการเบรกตัวเอง ซึ่งก็จะไม่ค่อยดีทำให้เปลืองแรง
ใช่ ใช่ค่ะแต่พอใส่คู่นี้แล้วเนี่ยเหมือนกับรู้สึกได้ว่ามันไปข้างหน้าตลอดแล้วก็พอเวลาลงเนี่ยพอลงกลางๆหน่อยหรือมาข้างหลังหน่อยมันก็จะไปข้างหน้าแทำให้มันก้าวแล้วก็ cadence ก็จะแบบสม่ำเสมอ
ใส่แล้วดีจริงๆนะฮะ การวิ่งสำคัญกับชีวิตคุณอย่างไรบ้างครับคุณนัท
การวิ่งสำคัญอย่างไรคือผมว่าตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ และสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่เอาไหนเรื่องกีฬาเลย แล้วเอ่อการวิ่งเนี่ยครับด้วยด้วยลักษณะของกีฬามันเองมันคือการพาตัวเองไปข้างหน้าใช่ไหมมันเหมือนเราเข้าไปอยู่ใน mindset แบบนั้นแบบทั้งชีวิตเลยการการสนุกกับการพาตัวเองไปข้างหน้า อย่างที่เต้ยบอกครับคือเราจะเหมือนเอาชนะตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะเจอตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ที่แบบเก่งกว่าเดิม สถิติแรงกว่าเดิม
มันอยากจะ
เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันมันสนุกมากครับกับการการ
อยากจะเพิ่มระยะอยากจะทำเวลาให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ แล้วมันจะไม่ใช่แค่กับเรื่องวิ่งครับพี่แมทธิวมันจะทะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนมีลักษณะนิสัยแบบนั้นกับทุกเรื่องเลยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มีผลกับทุกอย่างในชีวิตนะฮะ
ใช่ครับ
คุณโยล่ะครับ
น่าจะเป็นมีผลกับในเรื่องที่แบบการดึงเอาผู้คนมารักการวิ่ง คือถ้าคนคิดว่าแบบอย่างโยเนี่ยเป็นนางแบบมาตลอด แล้ววันหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นนักกีฬาเป็นนักวิ่งได้ หลายๆคนก็ทำได้ โยดึงเอากลุ่มคนที่แบบเขาไม่คาดคิดว่าตัวเขาจะวิ่งได้อย่างเช่นกลุ่มคนอย่างพี่สาวที่เป็นกลุ่มคนแม่บ้าน
ครับ
ทุกคนมาร่วมวิ่งด้วยกันเรานัดเจอกันที่สวนลุมแล้วก็วิ่งเพื่อนๆทุกคนที่แบบไม่เคยออกกำลังกาย แต่ก็มาเริ่มจากการวิ่ง คือจริงๆการวิ่งโยว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันง่ายที่สุด แค่มีใจมีร่างกายที่พร้อมแล้วก็มีรองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งเราสามารถเริ่มวิ่งได้เลยโยเลยคิดว่าการวิ่งของโยมันมันน่าจะสร้างกำลังใจให้กับหลายๆคน และก็ชักชวนให้คนลุกขึ้นมาทำอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดได้อะไรเงี้ย
สุดยอดครับคุณนุ่นครับ
ค่ะสำหรับนุ่นก็นุ่นทำงานออฟฟิศนะคะจันทร์ถึงศุกร์ปกติเลยเนี่ยแหละเมื่อก่อนที่จะวิ่งเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดหลังแล้วก็เป็นคล้ายๆกับออฟฟิศซินโดรมทีนี้พอหลังจากวิ่งเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเอ่อร่างกายเนี่ยร่างกายดีขึ้นแล้วก็อาการพวกปวดหลังต่างๆปวดเมื่อยต่างๆก็ไม่มีแล้วก็สุขภาพดีขึ้นมากๆไม่เป็นหวัดเลยมาหลายปีแล้ว
แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
คุณเต้ยครับการวิ่งสำคัญอย่างไรกับคุณ
การวิ่งนะครับก็ให้เรื่องของสมาธิที่บอกไปสมาธิรู้จักร่างกายตัวเองแน่นอนเลยตอนแรกๆตอนที่ผมวิ่งนะผมฟังหูฟังตลอดเลยฟังเพลงใส่หูฟังฟังเพลงแต่พอได้ถอดออกมาปุ๊บมันทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่เราวิ่งไปได้มากขึ้นมองเห็นผู้คนมองเห็นธรรมชาติอันสวยงามมองเห็นกำลังใจ
ทำไมไม่ชัดอ่ะ
ที่มอบให้กับเราพลังบวกให้กับเราแล้วเราก็ได้รู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้นทำให้เราแบบ
นั่นมันทำไมเครื่องนี้ชัดอ่ะ ทำไมเครื่องนี้ชัดอ่ะ เนี่ย
ได้คุยกับเขา มันมันมันจะไปทางนั้นแล้วนะเหมือนแบบเหมือนแบบได้คุยว่าแบบโอเคไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้จักจริงๆถ้าคนไม่เคยวิ่งอ่ะอยากจะให้มาลอง
ทำไมไม่ชัด
มันจะมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆครับและที่สำคัญคือเราต้องเลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับ
เออทำไมไม่ชัด
เราด้วยครับอย่างผมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าผมชอบรองเท้าคู่นี้มากๆหลังจากที่เคยใส่มา METARIDE คู่นี้ซึ่งเป็นคู่ที่ตอบโจทย์มากๆซึ่ง มันเป็นนวัตกรรมที่แบบใหม่ แล้วก็มีเป็นแฟชั่นด้วยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบรูปทรงที่แบบความสวยงามความเท่ใส่ได้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย แล้วคุณประโยชน์มันก็มากเหลือเกิน ก็อยากจะให้คนทุกคนนะครับ อยากให้ได้ลองจริง ๆ ครับ วันนี้จนถึงทุ่มครึ่ง ถ้าวันนี้พลาดไปแล้วเราก็ยังมีช็อปนะครับอยู่ชั้น สาม ครับ
อ่าแล้วมีลู่วิ่งให้ลองนะฮะ แล้วก็มีรองเท้าตัวอย่างให้ลองกันด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าตรงนี้นี่น่าสนใจนะที่บอกว่าถ้ามีรองเท้าที่เหมาะกับเรา
เออมันไม่ชัดอ่ะ ทำไมเครื่องนี้มันชัดล่ะ
เพราะว่าบางทีการที่เรามีรองเท้าที่เราเราเราชอบจริง ๆ ชอบใส่และชอบวิ่ง จะทำให้เราซ้อมมากขึ้นวิ่งมากขึ้น
มากขึ้นเหมือนแบบอย่างคู่เนี้ยมันมันทำให้เราวิ่งได้ไกลมากขึ้น
ไหนต้องออกแล้วเข้าใหม่เนาะ
มันตอบโจทย์เพราะว่าโจทย์เขาคือ win the long run คือวิ่งได้ชนะระยะทางไกลทุกอย่างเลย ไม่ว่าแล้วก็ความเร็ว
ประมาณติดอันดับไหมฮะ
อ๋อถ้าระดับโลกนี่น่าจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าพวก professional เนี่ยเขาจะเร็วมาก
อืม
ค่ะน่าจะแบบเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
เก้าชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
จบได้ก็สุดยอดแล้วฮะ
ค่ะ
อ่าต้องซ้อมหนักขนาดไหนฮะ คุณโยครับกับการวิ่งไทรแอทลอนหรือไอรอนแมนครั้งหนึ่ง
ดีขึ้นไหม
ปี สองพันสิบแปด นี่เรียกว่าหายทั้งปีเลยค่ะพี่โย
ก็ไม่ชัดอยู่ดีอ่ะ
ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ว
เพราะว่าโยลงไปสองสนามใช่ไหมคะ คือใน หก เดือนเนี่ยจบมา
ไม่ชัด
สอง สนามสนามแรกคือที่แฟรงก์เฟิร์ต
แปลกเนาะ เนี่ย
สนามที่สองก็คือที่ออสเตรเลีย
แต่ทำไมเครื่องนี้ชัดอ่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันหินที่สุดในชีวิตสำหรับโยแหละ สำหรับสิ่งที่เราแบบไม่เคยมาเจอว่าการซ้อม หก วันต่อสัปดาห์ บางวันเช้าและเย็น บางวันใช้เวลาถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ปั่นจักรยานทีเนี่ยซ้อมทีต้อง หก ชั่วโมงขึ้นไป
ว้าว
ในอากาศสภาวะที่บ้านเรามันค่อนข้างร้อนมากนุ่นน่าจะรู้ดี
เออไม่ชัดวะ
คือก็ทรมานมาก ก็ถือว่าปีที่แล้วก็คือครึ่งปีแรกหายไปเลยกับการซ้อม
ตารางซ้อมเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดหนึ่งสมมติวันจันทร์นี้ทำอะไรบ้าง
ค่ะ วันจันทร์ส่วนใหญ่จะว่ายน้ำ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์จะวันที่เราค่อนข้างหนัก
ไว้เช้า
วันจันทร์ก็จะว่ายน้ำเบาๆ แต่อังคารถึงเสาร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดตลอดคือเช้าและเย็น
เนี่ย ถ้าไม่ชัดมันต้องไม่ชัดตั้งแต่เครื่องนี้สิ
ถ้าปั่นจักรยานเสร็จวันหนึ่งต้องวิ่ง
ฮะ
มาอีกวันหนึ่งว่ายน้ำเสร็จต้องวิ่ง สลับกันวิ่งและปั่นจักรยานก็จะอยู่แต่แบบนี้ชีวิต สองอย่างสามอย่างวนไปเรื่อยๆ แทบไม่เคยมีเวลาออกไปเที่ยวเจอเพื่อนฝูงเลย เพื่อนยังบอกว่า หก เดือนเธอหายไปไหน <laughs> วันๆอยู่แต่เนี้ยว่ายปั่นวิ่งอยู่แค่เนี้ยค่ะ
แล้วคุณนุ่นทำยังไงคุณทำงานออฟฟิศแล้วยังวิ่งไตรได้อะ
ใช่ของนุ่นเนี่ยคือทำงานออฟฟิศเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ซ้อมได้ก็จะเป็นช่วงหลังเลิกงาน
เขาบอกว่าชัดแล้ว อ่ะ
อ่ะหลังเลิกงานก็จะเป็นตารางเลยว่าคล้ายๆคุณโยบอกอะค่ะก็คือจะมีว่าวันอังคารจะต้องเป็นวันวิ่งวันพุธทั้งปั่นและวิ่งวันพฤหัสว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงวันธรรมดาส่วนถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปั่นจักรยาน
เนี่ย แสดงว่ามันแล้วแต่เครื่องคนแบบบางทีสัญญาณไม่ดีอ่ะ
อย่างที่คุณโยบอกหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงก็ทำให้ร่างกายรู้จักกับ คุ้นชินกับการใช้เวลานานๆในการออกกำลังกาย
อ่าโหดจริง ๆ นะฮะ สุดท้ายครับ อยากให้คุณโยฝากทิปหรือว่าคำแนะนำอะไรนิดหนึ่งสำหรับคนที่สนใจวิ่งไทรแอทลอน
จริงๆวิ่งทริแอทลอนโยว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องฝึกควบคู่กันไปหลายๆอย่าง อย่างเช่นเราวิ่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ คือสำหรับโยเนี่ยถ้าจะเป็นถ้าถ้าเกิดว่าอยากเล่นจริงๆควรจะจะฝึกทั้งสามอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำวิ่งแล้วก็ปั่นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเกี่ยวกับมาราธอนนะคะคือก็คือคุณต้องเน้นวิ่งอย่างเดียว คุณต้องเน้นในเรื่องที่การทำเวลาให้มันดีขึ้น การวิ่งที่ต้องทนต่อต่อสภาวะอากาศต่างๆ ซึ่งมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน อย่างที่บอกว่านักวิ่งที่เก่งที่สุดแต่พอมาเล่นไตรอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องการวิ่งให้มันสมดุลกับทั้งสามอย่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จริงๆไม่ยากเกินไปนะเพราะว่าเรามีหลายระยะในการเล่นนะไม่ต้องมา ไอรอนแมนเหมือนพวกเราขนาดนั้นก็ได้เริ่มระยะ sprint สั้นๆไปก่อน
มีตัวย่อลงมาให้ทดลองนะฮะ
ใช่
สุดท้ายครับ คุณนัทครับ
ครับ
สนามต่อไปที่คุณจะวิ่งคืออะไรครับ ที่คุณจะใส่ METARIDE วิ่งนี่จะเป็นสนามอะไร
อ่า คุยกันไว้กับทีม ASICS นี่แหละครับว่าจะไป Gold Coast Marathon ที่
Gold Coast Marathon
ที่ออสเตรเลียนะนี่เป็นการแบบว่ามัดมือชกเขาอีกรอบเลยนะ
ซึ่งเป็น เป็น partner ในการจัดด้วยฮะ ASICS ที่นู่นนะฮะ
ใช่ครับจริงๆแต่จริงๆอยากเสริมเมื่อกี้ที่ที่พี่โยคุณนุ่นแล้วก็เต้ยพูดนะครับคืออย่างวันนี้เราคุยกันมันอาจจะดูเหมือนว่าวิ่งจริงจังมากแต่จริงๆว่าอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเรื่องวิ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับเริ่มจากห้าโลสิบโลอะไรก็ได้มันไม่ใช่เรื่องของคนที่จะต้องแบบไปแข่งระดับโลกอะไรเท่านั้นแต่ว่าถ้าถ้าวิ่งมาสักระยะอย่างพวกเรามันก็จะเจอความสนุก
อ่า
ความท้าทายอะไรที่มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกไปครับ
เริ่มจากวิ่งเล่นๆนะฮะเพื่อสุขภาพ
ครับ
สองสามโลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
วิ่งไปวิ่งมาก็เริ่มจริงจังเหมือนสี่ท่านนี้นะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมถ่ายรูปกันบนเวทีก่อนนะฮะเชิญสตาฟเก็บไมค์และเก้าอี้ของเรากันก่อนนะฮะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจของแต่ละท่านก็มีประสบการณ์และเป้าหมายที่แตกต่างกันไปครับแต่ทุกท่านรักการวิ่งนะฮะและบอกเลยว่าในเมื่อลองใส่
เออค้างเลย
METARIDE ASICS แล้ว
ค้างเลย แต่ทำไมเครื่องเราไม่ค้างอ่ะ
จะเปลี่ยนมาใส่คู่อื่นไม่ได้ซะแล้วนะฮะ
แปลกเนาะ
เหมาะกับพวกเขาจริงๆครับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่อยู่ในตัวรองเท้านี้
โอ้ย
น่าสนใจสำหรับการวิ่ง